สวัสดีครับ กลับมาพบกับจ่า พิชัยกันอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงโครงการสร้างโรงงานนิวเคลียร์ของประเทศอิสราเอล เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้มีภาพถ่ายดาวเทียม ซึ่งแสดงให้เห็นว่าประเทศอิสราเอลเองกำลังก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ ซึ่งใกล้กับศูนย์วิจัยนิวเคลียร์ในเมืองดิโมนาของประเทศอิสราเอลนั่นเอง ถึงอย่างไรก็ตามประเทศอิสราเอลก็ยังไม่ได้ออกมายอมรับหรือออกมาปฏิเสธข้อมูลดังกล่าว เพื่อนๆทราบกันหรือไม่ครับว่าจริงๆแล้วอิสราเอลได้รับการช่วยเหลือเรื่องนิวเคลียร์อย่างลับๆจากประเทศฝรั่งเศส ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ โดยที่อิสราเอลกลายเป็นหนึ่งในเก้าประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ และนักวิชาการหลายต่อหลายท่านคาดการณ์ว่า อิสราเอลเองมีหัวรบนิวเคลียร์อย่างน้อย แปดสิบถึงเก้าสิบ ลูก นิวเคลียร์เหล่านั้น อาจจะถูกนำไปใช้กับขีปนาวุธทางการทหารก็เป็นได้นะครับ เนื่องด้วยประเทศอิสราเอล มีเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยชาติหนึ่งในโลกเลย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับประเทศอิสราเอล เขาว่ากันว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ฉลาดที่สุดในโลก เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ